สไตล์ของการแสดง นี่คือที่มาของน้องซันไมค์ทองคำ พระเอกวิชันน้อยวิทยาคุณนางเอกน้องบีบารมีปูนซ้ำ พรรักพรเจริญ น้องบีมอัศวิน ดาวตลกน้องทรายน่ารัก นางเอกลดาวรินทร์ หวานชะเอม
โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยพระเจ้าค่ะ นี่หามาจากไหนเนี่ยนางรำเนี่ย
ส้ม น้องส้ม วิทยาคูณ
ทหารชั้นดี ผู้มีระดับ หาใคร มาทาบไม่ทัน ฝีมือเหลือเชื่อ เหนือชั้น เพลงดาบเข้าขั้นตัวข้า นักทหารจอมซา นักตัวข้า
นี้หาย คอยปฏิบัติ รับใช้ อยู่ใกล้ใกล้ ราชา ในตำหนัก พระสถานมีเยาวมานยอดมิ่ง สาวไม่พยา ยายิง ยิงมีทุกสิ่งทันสา
ว่าองค์กษัตริย์ผมนิมิต
รักจริงใช่ไหม อยากให้ต้องการรักกันแค่ฉันและเธอ
รักกันแค่ฉันและเธอ เฝ้าปรนเปรอรักเธอตลอดไปเฝ้าปรนเปรอ รักเธอตลอดไป
สันดา
พี่วีระเดช
พี่
มาขัดขวางความรักของน้องเลย
จะรีบมาทำไมกันเนี่ย นานๆฉันจะได้เป็นนางเอกให้ฉันอยู่นานหน่อยได้ไหม
สวัสดีครับแม่จ๋า
เอา
น้องเบนรับรางวัลก่อนฟุกเหรอโอ้ยตายแล้ว
น้องฟุกน้องฟุก
น้องโฟกขอฝากให้กับท่านสมทรงเป็นผู้ดูแลต่อนะครับ
ไม่ต้องห่วง เราจะดูแลเป็นอย่างดี
พัดไป
ไว้มีโอกาสพบกันนะ
ดูแลนะ โชคดีโชคดี
บ๊ายบาย ผอมลงนะเนี่ย
แฟนผู้ชมผู้ทรงเกียรติที่เรารักครับณช่วงโอกาสแห่งนี้พบแล้วกับดาวตลกคู่ใจน้องซันครับ นั่นคือดาวตลกยง ยุทธลูกหยี รับบทบาทเป็นนั้นหาความเข้าใจครับ พบแล้วครับดาวตลก ยงยุทธลูกหยี ดาวตลกราชาทองคำครับ
โอ้โหยังไม่ได้เล่นเลยเงินสะพัดตั้งแต่หัวค่ำเลย โอ้ยขอบคุณมากครับ รู้อย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยแม่ เหรอของใคร ฮะ อ๋อแฟนคลับน้องปุยขอบคุณมากครับ ผมยังไม่เชื่อว่าแฟนคลับน้องปุยมา ถ้าจะให้เชื่อพี่อ่อนต้องลุกมาให้รางวัลก่อน ขอบคุณครับแฟนคลับน้องหมิวน้องหมิวน้องซันครับผม นี่ก็น้องซันนี่ก็น้องหมิวขอบคุณมากครับมาให้ครบเลยทีเดียวนะ เดี๋ยว ครับ ครับผมเดี๋ยวผมให้แม่มาทำกับผมด้วย
ขอบคุณแม่นงฮอลแลนด์ครับ
ครับผม <laughs> นี่แม่นงเหรอ เพิ่งมาจากต่างประเทศเลยมาจากฮอลแลนด์ให้คุณ100
ครับ
เดียว แต่แม่ก็ชื่นใจแม่ก็ยังใจดี มาตั้งไกลให้ตั้ง100ขอบคุณด้วยขอบคุณโอ้โหครั้งแรกที่น้องซันมาเล่นแฟนคลับขนาดนี้ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้าภาพใจดีครับหาลิเกมอบให้กับทางวัดแม่รวยอยู่แล้วขอให้แม่รวยอีกยิ่งขึ้นไปนะครับคุณแม่ทวีนะครับ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความเจริญความร่ำรวยคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้ไหลมากองบนหัวบันไดอย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนมอบให้กับท่านคณะเจ้าภาพปรบมือดังๆให้เจ้าภาพสักนิดครับ สาธุ กูอวยพรขนาดนี้เจ้าภาพยังไม่มาอีก
โอ้ย
อวยพรขนาดนี้เจ้าภาพยังไม่มาตบรางวัลเอ๊ะ เขาว่าพี่อุยเขาว่าพี่อุยกระเป๋าหนักไม่รู้ไปนั่งอยู่ตรงไหน ใจดีขอบคุณมากเลยแม่ครัวที่นี่กับข้าวขาวหวานอร่อยไม่เหมือนที่อื่นแม่งานนี้ ผัดหัวหมูใส่ถั่วผักยาว ครับ พี่อุ๋ยพี่อุ๋ย ของใครของยุทธเหรอขอบคุณมากครับเล่นไปเรื่อยๆรางวัลดีเล่นไปเรื่อยๆรางวัลหมดเดี๋ยวเลิกเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่สาวนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง แม่ครัวใจดีมากกับข้าวขาวหวานอร่อยแม่จ๋าวันนี้ ผัดหัวหมูใส่ถั่วฝักยาว อร่อยจริงๆที่อื่นมีแต่ผักที่นี่มีแต่หมู เนี่ยมันต้องอย่างนี้ ต้องมีหมูนำเจ้ ครับ เจ้าภาพ เอาสิ พ่อก็ห้ามลงเวทีอะเจ้แต่ไม่เป็นไรเรื่องเงินเรื่องทองผมลงได้ ขอบคุณมากครับ
ค่าตัว 3,000เหลือ 500
ครับขอบคุณพี่อุ๋ยนะครับ แล้วที่นั่งเหลือๆเขาไม่พกกระตังกันมาดูลิเกเลยไง ขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณนะครับคุณพี่อุ๋ยขอบคุณมากครับให้ร่ำไม่รวยนะพี่ พี่อุ๋ย กูไปจำอุ๋ยงานไหนมาวะนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อร่อยจริงๆเจ้าภาพก็ใจดี รางวัลก็ดีขอบคุณมากด้วยหาต่อยันสว่างไม่ขออีก 2,500 เดี๋ยวร้องอวยพรเจ้าภาพหน่อยละนาดขึ้นให้หน่อยเดี๋ยวลงเอง เจ้าภาพใจดีเดี๋ยวตบรางวัลปี่พาทย์ด้วยนะ โอ้ยพรลำพันในท่านเจ้าภาพ มีความเจริญร่ำรวย รวยอยู่แล้วขอให้รวยอีกยิ่งขึ้นไปเจ้าของรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับผู้ชมทุกๆสถานที่ชมกันไปเรื่อยๆคิดซะว่าพวกเราเป็นลูกเป็นหลานก็แล้วกัน ขอบคุณที่เมตตา สมมตินามตามท้องเรื่องแม่ผมมีชื่อว่าประยุทธ์ ประยุทธ์มีพ่อพ่อรับราชการในเมืองพ่อคนนี้แม่เชื่อไหม ผมไม่ค่อยชอบเลยความจังไรของเขาเนี่ย ไปในเมือง 3-4 เดือนไม่ยอมกลับมาหาลูก คนเห่าต้องมีหมามา
โอ้โห หมาเห่าต้องมีคนมาแม่พูดสลับกันซะแล้ว
แม่เชื่อสิ
พูดซะกูขนแทบจะขึ้นตัวเลย ไม่ได้มาหาลูกชายนานครับท่านผู้ชม มึงรู้ไหมลูกชายเนี่ยลูกชายกูเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยเหมือนกับผ้าที่พับเอาไว้เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอลูกพี่
พูดจาไพเราะเพราะหู
โอ้โห
ไอ้เรื่องพูดมึงมาพาวอยลูกกูไม่มี
โอ้โหเป็นเด็กน่ารักอะเจีย
อ่ะลักษณะจะไม่เชื่อแกเชื่อไหมไม่เชื่อ
เออไม่
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูว่าลูกผมนั้นเป็นคนพูดเพราะ
ไหน
<laughs> หยุดเอ้ยหยุด
จ๋า
โอ้ย
บอกมึงแล้วว่าลูกกูเป็นคนพูดเพราะ
โอ้โหสุดยอดเลยเลี้ยงมาดี
หยุดเอ้ยหยุด
ครับ
กูมากูมา
ใครนะ
กู
กูจะรู้ไหมว่ากูคือใครเข้ามาเห็นหน้าเห็นตาสินาสนตีน ยืนทำไมข้างนอกเข้ามาแล้ว
เอา ไอ้ลูกเหี้ยเพิ่งชมเมื่อตะกี้นี่แหละ
นี่พูดเพราะเลยเนี่ย
เสียงเหมือนผัวแม่เลย
พอเองไอ้หนู
เอ้าพ่อโอ้โห มาพอดีเลย เมื่อคืนฝันพ่อ
อุ้ยฝันถึงพ่อเหรอ
ฝันว่าเฮียขึ้นบ้าน
โอ้โหดีนะกูยังไม่ขึ้นไป
มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วไอ้ตัวเฮียนั่นน่ะ
ฉันหยอกเล่นพ่อแต่มานี่เลยฉันฝันจริงๆเมื่อคืนฉันฝัน
โอ้โหใจพ่อยังดี โอ้ยังฝันอีกเหรอ
พ่อกลับมาหาลูกเลยนะพ่อขี่เบนซ์ป้ายแดงมาเลย
เป็น
ขี่เบนซ์ป้ายแดง
โอ้ย
พอออกใหม่เลยป้ายแดงสวยเลยล่ะ
ว้าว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 
แต่ผมฝันต่อไปอีกทีพ่อ
ว่าไง
พอถึงสี่แยกนครปฐมเนี่ย พอถูกสิบล้อเหยียบกระโปงกระเปี้ยวป่นเป็นแป้งเลย
ชิบหายนี่มึงใจคอจะแช่งไอ้พ่อตายอย่างเดียวเนี่ย
พ่อไม่ตายหรอกฉันล้อเล่นนะแกเนี่ยแกมาไงเนี่ย
อุ้ย ก็มาหา
เอาแกมาหา
มีเรื่องอยากจะมาไหว้วาน
จะวานผมเนี่ยนะ เรื่องอะไรนานๆมาเนี่ยเอาเรื่องมาให้ไง
โอ้ย มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีมันเป็นเรื่องดีเลยและได้เงินด้วย
เรื่องยังไงพ่อ
พ่ออยากจะชวนเองไปเป็นโจรออกปล้นกับพ่อ
ชวนไปโจรออกปล้นไม่มาหาลูก3-4 เดือนชวนลูกออกปล้น โอ้คิดดีเล่นเลยสัตว์
โอ้ยลูกพี่อะไรเนี่ย
ออกจากบ้านกูไป
โอ้ย
อย่าเป้าขาดเลย
นะกำตามสนองไอ้ลูกเวรตะไลโอ้โหนี่กูเป็นพ่อมึงใจคอจะยิงกูเนี่ย
เฮ้ย
มึงยังไงเนี่ย
หลานลุง
หายไป 3-4 เดือนมาชวนลูกออกปล้นกูรู้อย่างนี้ไม่กระแทกแดกดันให้เกิดมาหรอกมึงเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวเลือดก้อนเดียวกูโยนให้หมาแดกให้ดูเดี๋ยวมึง
แน่โอ้ยพูดดีจริงๆนะลูกอีชิงหมาเกิด
วาจาท่านประเสริฐที่แม่ลุยเกิดก่อนหมา
ได้ โอ้ย
ไง
ไอสัตว์ขี้เป็ด
ไอ้แค่หัวขวด
โอ้ยไอ้ลูกอัปปี้
ไอ้พ่อเฮียมาดิ
โอ้
มาไวๆ
โหมาตามตีนมันเลยเว้ยโอ้โห
นี่กูอยู่ครอบครัวเฮียอะไรเนี่ย
มึงไม่ใช้มือฝักบัว
เดี๋ มือไม่ว่างถือปืนอยู่แกเห็นป่ะเนี่ย
ก็เห็นนะดิ
เดี๋ยวเก็บปืนก็ได้
เอาเก็บปืน
เก็บปืนไปก่อนอันตราย
โอ้ไม่เจ็บเลยเลย
ไข่ปิ้งสักสองใบไหมพ่อมาไง
ก็มาหาเองนี่แหละ
รู้แล้ว
อยากจะมาชวนเป็นโจรออกปล้น
ไม่ไปอ่ะ อยู่ดีๆมาชวนฉันออกปล้นถ้าตำรวจจับฉันฉันติดคุกใครทำไง
เฮ้ยไม่ได้ให้เองทำฟรีพ่อจ้างเอง
แกเห็นฉันไม่คนหน้าเงินตั้งแต่เมื่อไหร่
แสดงว่าไม่เอา
แกจ้างเท่าไหร่
10,000
ปะโถ10,000ใครจะไม่เอา
อ้าว
เศรษฐกิจไม่ดีเอาไว้ก่อนพ่อให้ฉัน 10,000จริงๆนะ
ฉลาด ให้10,000จริงๆ
ถามจริงๆ10,000มีแบงค์พันกี่ใบ
โง่โง่ 10,000แม่งยังไม่รู้เลยแบงค์พันกี่ใบเสร็จกูละ 10,000มีแบงค์พัน8 ใบ
อีก2 ใบเก็บไว้เผาพ่อมึงเหรอ ไม่ให้ให้หมดแล้ว
แล้วจะถามทำไมล่ะขอหยอกเองเล่นหยอกเองเล่นลูกเองไม่รู้สิไปเป็นของเองถ้างานนี้สำเร็จแล้วก็
ไปพ่อ
10,000เป็นของเองทันทีไป
เอาจัดไปพ่อเดี๋ยวฉันไปด้วย
ไปหลานลุง
ไปด้วย หายหน้าหายตาไปไหนมามึงเนี่ย
ยังไง
โอ้ย อะไรเนี่ย ระวังมัน
โอ้ย
โอ้ก็จะ
ไอ้ยุทธ
อะไรอ่ะ
อะไรของมันเนี่ย
บ้า นี่แม่งเป็นงูไงเนี่ยไปขู่ฟูฟูฟู
ก็พ่อของใช้ขู่กูขู่สิ
เฮ้ยมึงนี่ไม่เข้าใจไม่เคยปล้นใช่ไหมถ้างั้นใช้ขั้นตอนที่สอง
ไม่เคย อะไร
จี้เป็นไหม
จี้ ไอ้จี้อย่างเดียว
เป็นไงโอเคจัดไป ลูกผมเป็นคนฉลาด
ยังไม่ได้จี้เลย เอาเหรอกูเพลินมึงนี่ขยันคนนะเนี่ย จี้นี่ต่อย กลัวไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ยกลัวไหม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 
กลัวอะไรอ่ะ ไม่กลัว
ไม่กลัว
เออ
กูจี้
กลัวดิกลัวดิโอ้ยโอ้ยจักรจีมันขำใหญ่เลยโอ้ยขำขนาดนี้ยังไม่ขัดกูอีก
เจอแต่คนบ้าๆบอๆเนาะ
ลูกผมมันเป็นคนฉลาดใช้ไปทำอะไรย่อมไม่เคยสร้างความผิดหวัง
พ่อ จี้แล้วไม่เห็นมันกลัวเลย
ทุย
ทุยน้ำลายกัดกัน
มึงคิดจี้เป็นยังไง
จี้จี้
ไอ้
จะร่างจังไรยังมาหัวเราะจังไรอีก
ก็มึงจี้กูทำไมอ่ะ
แกอย่ามาจังไรใกล้ๆฉันจะทำไงว่าฉันไม่เป็นนะ
ไม่ได้เรื่องเลย
แกทำให้ดูสิ
อยากรู้ว่าการปล้นยังไง
อยากรู้
ดู พ่อแบบชัดๆดูนะ
เดี๋ยวดูเอง จัดไป
น่าสมศักดิ์
เฮ้ย
ใช่หรือเปล่า
สักไหนอะ
น่าคุ้น
ไม่รู้อ่ะหน้าคุ้นมากเลยเนี่ย
เฮ้ยมาขนาดนี้มันไม่ใช่สมศักดิ์หรอกเว้ย
อ๋อไม่ใช่
หน้าตาอาจจะละไม้คล้ายคลึงกัน ข้าพเจ้าเป็นมหาโจรต้องการอยากจะได้เงิน5 ล้านในมือของท่าน
ท่านมหาโจร
นี่
ท่านรู้ได้ไงว่าเรามีเงิน5 ล้าน
รู้สิเรามีสาย
สายสืบเหรอ
มีสายอะไร
สายอะไรวะ
สายสืบเหรอ
สายสองสลึง
สลึงสายสองสลึง สองสลึง
ทำไมอะ
ลงนี้แม่งอยู่ยากแล้ว
อะไรมึงทำอะไรเนี่ยกูพ่อมึงเนี่ยหยุด
ไป
ไอชิบหายไอ้ลากไส้
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
รู้ว่าไง
เดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นพ่อลูกกัน
ถ้างั้นเราต้องเป็นโจร
ไอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ชิบหายขอบใจมากเฮ้ย เฮ้ยยังเว้ย
เฮ้ยสนุกดีว่ะ
ขอบใจมาก
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามช่าฮาทั่วไทยด้วยครับต่อไปคลิปอะไรฝากติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ